English on Tour ร่วม on tour โดย Mu X The Next Peak โอ้ยพอจะทำงานทีไรนะพังทุกทีเลยไม่ไหวนะคะ เจอเรื่องปวดหัวแบบนี้ โอ้โห Gen Millennial เนี่ย เขาใช้คำว่าจะ crazy นะคะอ้าวแต่ก็ถูกนะ crazy เท่ากับบ้า I'm going crazy. I'm going crazy ก็คือฉันจะ crazy จะเป็นบ้าอยู่แล้วอะค่ะ ภาษาอังกฤษก็ลองหาทำหาพูดคำศัพท์ใหม่ๆ เก๋ๆไปใช้บ้างดีไหมคะ จะเป็นบ้าเนี่ย มีคำอื่นนอกจาก crazy ด้วย ลองงี้ I'm going insane. I'm going insane ก็แปลว่าฉันเนี่ยกำลังจะเป็นบ้าเหมือนกัน หรือสำนวนนี้เลยค่ะ I'm going bananas ก็คือฉันกำลังจะสติแตกอยู่แล้วอะค่ะ แต่เจอเรื่องนี้แล้วจะ go bananas เป็นบ้าเนี่ย นุ่นว่าพักใจไปกินกล้วยเติมพลังดีกว่าค่ะ ความสนุกสนานในวันนี้ขอขอบคุณใหม่ Mu X The Next Peak ที่พาเราร่วม on tour ไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ